มื้อนี้เราสิมาแกงเห็ดเด้อพี่น้อง มื้อนี้ได้เห็ดระโงก เห็ดอิหยังคือน่ารักแท้นี่
อ่ะขาว
เห็ดยูคา เอ้ามันยังมีชีวิตอยู่พี่น้อง
มีปลาเห็ดปวกเห็ดตะไคร้เห็ดร่วมมือ
เห็ดหลายหลายอย่าง มื้อนี้ มื้อนี้พ่อบ้านเราสิมาแกงเห็ดให้กิน <laughs> เราสิใส่น้ำจักหน่อยเด้อค่ะบ่ต้องใส่หลายอ๋อ เราก็สิเอาเครื่องปรุงพวกนี้ลงไป ตะไคร้ใบมะกรูด หัวหอมจักหน่อยให้มันหวานหวาน น้ำปลาร้าลงไปจักหน่อย ชูรส ส่ำนี้ล่ะ เกลือจักหน่อย เพราะว่าเห็ดเขาก็หวานอยู่แล้ว รอให้มันเดือด
มาพี่น้องบัดนี้มากิน
มามาพี่น้องมากินข้าวเช้านำกันนะครับ
เห็ด ข้าวเช้า
อ่าแกงเห็ด
แกงเห็ดรวม
ฮะ แกงเห็ดรวม
ไปเก็บมาแต่
<laughs>
ข้างทาง คันอยากกินเห็ดก็ไปซื้อแป๊บหนึ่ง ซดน้ำร้อนๆ อืม ก็ดีแล้ว มื้อนี้เราก็มากินเอาบรรยากาศในป่าบอน สวนบอน ได้อีหยังทั้งนั้น ได้เป็นโตเลย
แจ่วพริกดิบ กับไอ้ ปลาแดกตอนพี่น้อง
มันเห็นมาแบบเราฟูฟู
แซ่บอยู่เลย รวมกันเลย
เห็ดตะไคร้ เห็ดยูคา
มีทุกเห็ด เช้านี่ซื้อมาเห็ดรวม ไม่ละโงก
เห็ดยูคาขาว
เห็ดยูคาขาว
มัน
เห็ดไอ้
มันหายไปหลายปีเติบเด้เห็ดยูคาขาว มันเพิ่งกลับมา มันจะเกิดน้ำปลายูคา แต่เดี๋ยวนี้มันเป็นเห็ดยูคาขมเนาะ แต่นี่
มีสองอย่าง
แม่น มันคล้ายๆเห็ดละโงกเห็ดยูคา อืม
ขออนุญาตสีเป็น ปลาร้า จะคำก่อนนะอืม โอ้ยากพี่น้อง อืม อืมมุมใช่ละ เบิ่งกัน เห็ดละโงก เป็นไข่เลยพี่น้องเป็นไข่เลย
ไข่เพิ่น ให้ได้ไปเก็บได้ให้เพาะนะ
มา สีบ่
ไม่
<laughs> จำแห้งว่าได้เดี๋ยวมันโต๊ะเสียงวม ใส่ร้านเออใส่ผักติ๋ว อืม สมดีเนาะ
นี่ซากเห็ดปวกมัน อืม
เป็นไง
ยอดผักติ้ว ส้ม มื้อนี้มาในแนวธรรมศาสตร์มาก เอาสดเอาเอาพริก
เดี๋ยว อืม ตัวของเขาเลย จำ
ปั่นปลาแดก
อือหือ สีกปลาแดกตอนพี่น้อง ครับ เนี่ย น้ำอุจุ บักนาวหัวจังเลย เอามา เฮ็ดหนาเฮ็ดหนาสั่น
แนม แนมแล้วแนมอีกอยากกิน
เฮ็ดหนาสั่น กินบังดูสาวเรียบันนะ
อืม
อืม
อิ่ม
อืม
เยี่ยมเหรอ
กินไปแล้ว
สดหมด ไปละพี่น้อง สดละหมดละ เอานี่ดอกไง ไป
ได้ไปเลย
คลิปนี้เราก็จบไว้เพียงส่ำนี้กินข้าวแซ่บๆนำกัน อีกเด้อพี่น้อง ฝากติดตาม กดไลค์กดแชร์คือเก่าล่ะเด้อค่ะบ๊ายบายสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ